สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามใน Facebook ด้วยครับ วันนี้ผมพาพวกเรามาติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามครับ พื้นที่ตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ เป็นสะพานบ้านท่าสองคอนนะครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่รับน้ำนะครับ มาจากพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ มวลน้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สถานการณ์ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกนะ ก็ยังพอรับน้ำได้นะครับ แต่ถ้ามีฝนตกมานะครับ คาดว่าน่าจะล้นตลิ่งครับเพราะว่าเหลือแค่ประมาณแค่เมตร เมตรกว่าๆเองนะครับ ก็จะล้นตลิ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของแม่น้ำที่มาจาก พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยัง เพิ่งเป็นวันที่สามนะครับ เป็นวันที่สามที่มาจาก จังหวัดขอนแก่นนะครับ รับน้ำจากขอนแก่นนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของของจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยนะก็ยังมีพื้นที่ที่ รอระบายค่อนข้างเยอะนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอชนบทนะก็ ในพื้นที่ของอำเภอนะครับ ในส่วนของตัวอำเภอเลยนะฮะตอนนี้ก็ ท่วมเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยพาพวกเรานะครับ มาดูสถานการณ์น้ำ ในวันนี้นะครับที่ บ้านท่าสองคอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำ ก็คงต้องเฝ้าระวังกันพอสมควรนะครับ จากที่เห็นตรงบริเวณริมตลิ่งใช่ไหม นะครับ ริมตลิ่งเนี่ย เหลืออีกแค่ เมตรนิดๆนะครับ เมตรนิดๆก็ จะล้นตลิ่งแล้วนะครับ ส่วน พื้นที่ของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ที่เรา จริงๆไม่อยากจะไปที่โกสุมพิสัยนะแต่ว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่มันมันกระชั้นชิดนะก็เลยขอมาพื้นที่ ของอำเภอเมืองก่อนนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า มวลน้ำนะครับที่มาจากทาง อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับที่มาจากบ้านไผ่มาจากชนบทนี่นะฮะ ก็กำลังหนุนนะครับกำลังหนุนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วในพื้นที่ของ อำเภอบ้านไผ่เองเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีมีพื้นที่บางส่วนนะครับติดกับแม่น้ำชีนะครับ ก็เอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอแล้ว นะฮะ รวมไปถึงนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับ แก่งนะครับเพราะว่า ได้ยินว่าแก่งละวะนะครับของขอนแก่นก็ได้รับอิทธิพลเช่นเดียวกันนะครับจากพายุเตี้ยนหมู่นะครับ ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่า มวลน้ำ ที่หนุนมาจากข้างบนนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมิมาจากขอนแก่นเนี่ย จะเยอะขนาดไหนนะครับแต่พื้นที่ของมหาสารคามเอง ก็ถือว่า ยังระบายน้ำได้ดีนะ สิ่งหนึ่งครับที่น่าเป็นห่วงครับในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับก็คือ จะมีพายุนะครับ ที่จะพาดผ่านมายังพื้นที่แถบภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ บริเวณจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามาที่นครพนม มุกดาหาร ยังไงก็ต้องผ่านกาฬสินธุ์ครับเพราะเพราะว่า ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแจ้งว่าในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เองก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ก็น่าจะมีผลกระทบจากพายุที่จะเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับก็ภาวนาว่าอย่าให้พายุ นะครับเข้ามา หนักมากนะครับ เพราะ มันอาจจะส่งผลให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำชี นะครับได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเรื่องของที่อยู่อาศัยสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะตามมา เป็นกระบวนการเลยนะครับกับสถานการณ์ในวันนี้วันที่ห้านะครับ ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สถานการณ์น้ำ ในแม่น้ำชีนะครับยัง พอรับน้ำได้อยู่นะครับ ยังพอรับน้ำได้ครับก็ พวกเรา คอยรอลุ้นกันครับนาทีต่อนาทีนะฮะว่า ช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร นะครับสถานการณ์น้ำจะหนุนขึ้นเยอะหรือไม่นะครับ พื้นที่ต่อไปที่จะรับน้ำจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรศรีสะเกษลงไปบรรจบกันกับแม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขง นะครับนี่คือพื้นที่จะรับน้ำในช่วงต่อไปนะครับฉะนั้นก็พี่น้องที่ติดตามในช่อง YouTube ของผมเองเนี่ยนะครับยังไงก็ ให้ท่านเฝ้าระวังด้วยนะครับเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับเพราะว่า น้ำนะครับเขาบอกว่าน้ำก้อนนี้เป็นพายุ แค่หนึ่งลูกนะครับแต่ว่าเป็นลูกใหญ่ที่ใหญ่พอสมควรนะครับสร้างความเสียหายกับพื้นที่การเกษตรหลายแสนไร่นะฮะ ก็รวมๆของภาคอีสานประมาณหนึ่งแสนกว่าไร่นะครับในพื้นที่ที่เป็นการเกษตรนะฮะยังไม่นับรวมความเสียหายของเอ่อพี่น้องที่ได้รับผลอย่างบ้านเรือนนะครับ พวกอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับรถไถนงรถไถนาหลายคนก็จมน้ำไปนะฮะ เมื่อ พายุลูกนี้ผ่านไปนะครับ เขาบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีมาอีก แล้วก็จะมีมาอีกสองลูก ยังไม่แน่ใจว่าจะมาวันที่เท่าไหร่นะครับยังไงก็ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า มันอาจจะส่งผลกับพวกเราได้นะครับสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆกับแม่น้ำชี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสาน ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่กับมวลน้ำก้อนนี้ไปอีก ระยะหนึ่งนะครับ จนกว่าจะไม่มี พายุพาดผ่านเข้ามาแล้วก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ สถานการณ์ก็น่าจะปลอดภัยนะครับ วันนี้ จะต้องขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตาม รับชมมาแต่ต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เราพบกันอีกครั้งคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ